สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแนะนำทริคดีๆในการเล่น YouTube ให้สะดวกยิ่งขึ้นและสบายมากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องใช้เมาส์นะครับให้เมื่อยเลยนะครับผม ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะครับผม ต้องยอมรับเลยนะครับว่า YouTube เป็นเว็บยอดนิยมเอาไว้สำหรับดูวิดีโอ โดยปัจจุบันครับมียอดผู้ใช้งานมากกว่าพันล้านคนและระบบก็มีคีย์ลัดให้เราใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น จะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยก็เปิด YouTube ขึ้นมาเลยนะครับผม เราจะมา คีย์ลัด ตัวแรกกันเลยนะครับผมตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่ม F ครับปุ่ม F จะเป็นปุ่ม เปิดเป็นโหมด Full Screen นะครับ ซึ่งโหมดนี้ครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นโหมดเต็มหน้าจอเลยนะครับจะทำให้เพิ่มอรรถรสในการดูวิดีโอกดอีกครั้งครับก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมครับผมปุ่มต่อไปนะครับจะเป็นปุ่ม I นะครับ จะเป็นโหมด Multiplayer นะครับเมื่อลองกดดูนะครับจะเป็นแบบนี้ครับผมมันจะย่อหน้าจอลงมาครับให้มาอยู่ล่างขวามือของเราเองนะครับผม ปุ่มต่อไป T นะครับก็เป็นโหมด Theater ซึ่งก็คือโหมดนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยโหมด Theater ปุ่มต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่ม ย้อนหลังวิดีโอไป10วินาทีครับเมื่อเราลองเล่นวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับมันก็ย้อนหลังไป10วินาทีครับ โดยปุ่มนี้เราจะใช้ปุ่ม J นะครับในการกด เนี่ยมันจะย้อนหลังให้10วินาทีครับผม ปุ่มต่อไปนะครับจะเป็นปุ่ม pause หรือเล่นวิดีโอนะครับโดยจะใช้ปุ่ม K ในการกำหนดนะครับเมื่อเรามากดดูนะครับ วิดีโอจะหยุดเมื่อกดอีกครั้งครับวิดีโอก็จะเล่นครับผมปุ่มต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มเร่งวิดีโอไปข้างหน้านะครับ ต่างจากตัว J ครับตัว J คือย้อนหลัง แต่ตัวนี้ไปข้างหน้านะครับ ซึ่งคีย์ลัดก็คือตัว L นะครับเรามากดดูกันเลยนะครับผม จะเร่งไปทีละ10วิทีละ10วินะครับผม ปุ่มต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่มปิดเสียงของวิดีโอนะครับ ซึ่งปุ่มนี้ก็จะผมจะแนะนำก็คือเป็นปุ่ม ตัว M นะครับเอาไว้ ปิดเสียงวิดีโอและเปิดเสียงวิดีโอนะครับผมถ้าเรากดดูนะครับ อันนี้ปิดเสียงวิดีโอครับ อันนี้เปิดเสียงวิดีโอครับผม และปุ่มต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่ม Space Bar นะครับเอาไว้เปิดปิดวิดีโอเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นตัว K ครับเหมือนกันเลยครับผมมาลองกดดูนะครับ ย้อนไป ว่าจะเล่นวิดีโออีกทีนะครับ แล้วปุ่มต่อมานะครับผมที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่มลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายนะครับ จะย้อนวิดีโอกลับหลังไป 5 วินาทีครับเรามากดดูนะครับ ย้อนที5วิทีละ5วินะครับผม ส่วนทางขวานะครับ ก็จะเร่งวิดีโอไปทีละ5วิเหมือนกันครับผม ลูกศรทางขวานะครับ ทีละ5วิทีละ5วินะครับผม ส่วนปุ่มต่อไปนะครับผมจะแนะนำก็คือปุ่มตัวเลขนะครับ ก็จะเปิดวิดีโอไปทีละ section ที่ วิดีโอกำหนดไว้นะครับอย่างเช่นเลข0ก็ section แรก เลข1ก็ section ที่2เลข2 section ที่3 4หมายเลข3ก็คือ section ที่4หมายเลข4ก็ section ที่5หมายเลข5 section ที่6หมายเลข6 section ที่7หมายเลข7 section ที่8หมายเลข8 section ที่9หมายเลข9 section ที่10นะครับ แล้วก็ section สุดท้ายนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยครับ ขอบคุณครับ